พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
กล่าวเฉพาะในทางธรรมยามปกติควรคิดอยู่เสมอว่าบุตรธิดาสามีภรรยาของเรา นี้ต่างคนต่างมาเกิดไม่ได้นัดกันไว้เลยแล้วก็ทยอยกันกลับไปที่จะ ที่ทีละคนสองคน เหมือนโดยสารรถไฟต่างคนต่างขึ้น มารวมอยู่ในตู้เดียวกัน แล้วก็ลงสถานีนี้บ้างสถานีนั้นบ้างผลสุดท้ายลงกันหมดเมื่อถึงสถานีปลายทาง ถึงทรัพย์สมบัติก็เถิดมีสภาพเหมือนกันอาศัยใช้ชั่วคราวที่เราอาศัยกันอย่างนั้นเป็นสมบัติประจำโลก แล้วเกิดมาไม่ได้นำอะไรติดตัวมาเลย มาตัวเปล่าแท้ๆชนิดเอาฟ้าเป็นเป็นผ้าห่มเอาลมเป็นผ้านุ่งทั้งนั้น เมื่อเกิดมาแล้วหากใครมีบุญวาสนามีสติปัญญาก็หาทรัพย์สมบัติเอาไว้ใช้ แล้วสมบัติเหล่านั้นบางครั้งก็หนีไปก่อนเรา หรือบางคราวเราก็หนีไปก่อนสมบัติไม่มีความแน่นอนอะไรเลยสมกับที่ท่านว่าไว้ว่าลาภยศเหมือนกับความฝัน สังขารเหมือนดอกไม้ ชีวิตไส้คล้ายน้ำค้าง เผชิญกับโลกธรรมโดยสติปัญญา
สนับสนุนโดย น้ำส้มสายชูสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง